นิวทัง เครื่องฝากช็อกโกแลตสำหรับฝาก และปั้นช็อกโกแลต สามารถผลิตรสชาติเดียว 2 รสชาติ 3 รสชาติ วางไส้กลาง ไส้กลางทั่ว และช็อกโกแลตอื่นๆตามที่ลูกค้าต้องการ เรานำเสนอกึ่งอัตโนมัติ และอัตโนมัติเต็มรูปแบบ การกำหนดค่าตั้งแต่ 150 ถึง 1,000 ฟังก์ชันรวมถึงแม่พิมพ์ก่อนการทำความร้อนการฝากการสั่นของแม่พิมพ์ และการลำเลียง ใช้ระบบควบคุม PLC และเปลี่ยนแม่พิมพ์ได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้เรายังมี QJJ 1000 สำหรับช็อกโกแลตแท่งขนาดใหญ่ และ 3+2 สำหรับหัวฝักช็อกโกแลต 3 หัวพร้อมอุปกรณ์เพิ่มถั่ว 2 ชิ้น เราสามารถจัดเตรียมแม่พิมพ์ช็อกโกแลตให้คุณได้ โปรดติดต่อ